เอองามเลย พญานาค
อันนี้เป็นเป็นเขตวัดหรือเปล่า
เออ น่าจะน่าจะเขียนว่า
เขตวัดวัดอะไรอ่ะ นิดหน่อยชาแนลค่ะ ผ่านมาเห็นสวยๆเลยอดไม่ได้ตุ้มอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง วัดอะไรอ่ะ สวยจังเลย เขาสูงเหมือนกันนะ สวยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งขยับรถ อะไร
ทำ
ทำพญานาค
น้ำลึกด้วย
เขาสร้างได้ไงมาทำนั่งร้านขึ้นไปเหรอ สวยจัง
ใต้ใต้น้ำ
สวยดีนะ สูงเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตุ้มอยู่เฉยๆก่อน เดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้แป๊บนึง ถ่ายในรถนะคะ ลงไม่ได้อ่ะ หมามันเยอะ เคยลงไปเที่ยววัดแล้วลงรถหมามันกัดเอาอะค่ะ ก็เลยกลัว ดูดิหมา เพื่อนเราทั้งนั้นเลยอ่ะ กลัว กลัวที่สุดเลยค่ะหมากับแมวเนี่ย ถ้าทางจะเป็นเพื่อนกันยากอยู่ โดนกัด ตั้งแต่เกิดมาโดนกัดสองรอบแล้วไม่เป็นไม่เป็นเพื่อนกับมันแล้ว สวยมากค่ะเพื่อน เอานิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอเนาะพอเราผ่านมาเห็นสวยๆแล้วก็เก็บภาพให้เพื่อนๆดูกันค่ะ นิดหน่อยชาแนลค่ะ เยื้องๆวัดให้เราหน่อย ค่ะ ระวังระวัง มีวัด แต่เขาไม่เปิดหรอกค่ะ เขาไม่เปิด เราก็เก็บภาพสวยๆ
ชื่อวัด
นิดหน่อยชาแนลค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อเนี่ยชื่อวัดอยู่
กดกระดิ่งไว้
วัดอาแต้
โอ้สวยอ่ะ เอ็งลงไปอ่ะ หมานะเมืองเนี่ย หมานะ
ตังค์ซื้อเต็ม
แต่วัดสวยมากเลยอ่ะ ไปถามเขาที่โอนได้ไหม โอนได้เองก็โอนเลย
เนี่ย
โอนให้เขาเลย
วัตถุมงคล
วัตถุมงคล นี่เขาเรียกวัดอะไรถามคนขายไอติมหน่อยดิว่า
เนี่ยชื่อวัดอยู่
ไหนอะ
วัดหัวกะโหลกนะ
วัดหัวกะโหลก เมื่อกี้ก็ชายทะเล
ท้าวเวสสุวรรณ
อืม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ
นี่ไงชื่อวัดเพชรไทย
ไหน
นี่ไง
เราเจอสวยๆเราก็เลยแวะถ่ายค่ะ
เนี่ยวัดเขากะโหลกนี่ไง
อะไรนะ วัด
เขากะโหลกเทม
วัดเขากะโหลกค่ะวัดเขากะโหลก
เขากะโหลกเทมเพิล
ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ